ข้างหลังเหรอหรือข้างหน้าข้างหลังปะ
ใช่
โอ้ยดิ
ทำไมพุ่งไปถึงตรงนั้นน่ะ
ว้ายกลัวค่ะ อย่าผ่านแล้ว
อุ้ย
รถดูหายรถดูหายเหลือแล้วไฟแช็กรถดูหาย
โดนยิงโดน โดน
มีหายเยอะมาก
อุ้ย
วันนี้เสี่ยจะพาเราไปทำอะไรคะ
อย่าเปิดเพลงนะด้วย
ป้าป๋า
<laughs> เกือบแล้วเมื่อกี้
ว้าย
มันน่าจะปิดได้ป่ะไหมเพลงอ่ะ
หนูปิดหนูว่าหนูปิดไปแล้ว
อืม
เสียพาไปทำอะไรครับวันนี้ว้าย downloading
โอ้ยขึ้นแล้ว
อืม downloading อุ้ยน่ากลัว
ภารกิจ stream เกม
ว้ายปล้นธนาคารเลยเหรอคะเสีย
ว้าย ว้าย
โอ้ยจำได้ว่ามันยากมากเลยนะอี Pacific Standard
เสีย ปล้นเลยเหรอคะ แล้วไม่มีปืนไหนอีดอก
โอ้ยแก
อันนี้มันยากไปปะ
ไม่เป็นไรไปเลยลอง
จำจำได้ว่ายาก
อ๋อฉันไม่มีเงินฉันไม่มีปืน
จะมันต้องขี่มอเตอร์ไซค์ป้ะอันเนี้ย
มันจะให้แรง12 ขึ้นไปเหรอ
อุ้ยทำไมฉันหัวโล้นน่ะ
เฮ้ย
เอาฉันออก
อันนี้ปลาชุด mission ปะ
จากบ้านอีกแล้วเอากู
เออออกจากว่าเฮ้ยใครอะ
เฮ้ยใครอ่ะ
ใช่มันจะเป็น story
ไม่เนี่ย จะสอง
แล้วทำไมฉันหัวโล้นน่ะหัวข้างบนฉันหายไปไหนอ่ะ
คน ชาคิดมากเลยอะ
เอา
Well,
หัวฉันหายไปไหน
ชาคิด
you all look good, hmm?
ชาคิดมาก
How do I look? I look like a model?
โอ้ โอ้พี่ขา
Like I work at Peckerwoods?
เป็นไงฉันเท่ไหมฉันเหมือนโมเดลไหมเท่ใช่ไหมล่ะ
พี่
Like a
<laughs>
ขา
regular dreamboat?
โอ้ยดอกหัวกูไปไหนผมไปไหน
เอ้ยไหม
เอาผมกูคืนมาเดี๋ยวพี่พลอยทำหน้าแบบกูก็ไม่รู้ผมมึงหายไปไหน
Yeah. <sighs> Whatever.
ทำไมกูต้องเอาไม้ เท้าที่พลอยด้วยวะ
We all love banks, hmm?
กับการซื้อ วิก
Especially the
ถือไม้เท้า
วิกกูหายเอาวิกกูมาคืนกัน
big ones that take big risks, because they just know that if they went under, we'd all be dead.
เข้ามา แล้วก็โดนโกนผมเลย เป็นหลวงพี่รถตู้
Too big to fail? Hmm? Great idea. Let's
โอ๊ ย
put it to the test.
เนี่ยผู้ชายคนนี้กำลังบอกว่าไม้อะทรงผมแบบ
Hmm?
นี้สวยกว่า
This is a little something I came up with.
ให้ทำผมตรงนี้ แหละเพราะว่าเหมาะกับไม้มากเลย
I like to call it bank robbing with a social agenda, if you will.
เออ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม้ไม่ชอบเนี่ยนะเดี๋ยวเขาจะพาไปทำผมทรงใหม่แ
<laughs> Something I tell myself so I can
โอเค
ต่ว่าต้องทำ mission ให้ผ่านก่อนถึงจะไปทำผม
โอเค
ได้
get some
ได้
โอเคไหม
sleep at night.
โอเค
อืมยังไม่ขอบคุณอีกที่เขาอุตส่าห์จะพาไป
ว่ายแหละเอาผมกูคืนมาเถอะ
Anyway,
หน้าเข้มมาก
those
ไม่ขอบคุณก็ไม่ขอบคุณเอาเรื่องของมึง ไม่ต้องขอบคุณก็ได้
over-leveraged turds at Pacific Standard Bank,
อันเนี่ ย นี่คือจุดที่ร้าน ทำผมมีอยู่ใน
they are going to be hit at their flagship branch.
เมืองนะ1 2 3 4 5 เนี่ยเธอต้องเลือก เองว่าร้านไหนถึงจะดีที่สุดเข้าใจ
How are we going to do that?
ไหมมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากทรงผม
It's a little complicated.
ต่อชีวิตนี่
There are some trucks that I need you to
มันดี มากจริงๆนะ
เออมึงต้องเลือกให้
photograph.
ดูทรงผมฉันสิ
ดีเพราะว่าถ้าไม่งั้นน่ะ
One of those trucks
ถ้าไม่งั้นวิกมึงจะหลุด
has a built-in transponder,
และเนี่ยคือร้านแรกที่เหมาะสมนะเธอ ต้องไปที่นั่นก่อนแล้วดูว่าช่างตัดผมเนี่ยเขา
and we need our transponder to
มีฝีมือพอหรือเปล่า
blip out a don't explode signal to the dye packs when we take them out of range of the Pacific Standard signal.
อย่าพึ่ง ไปให้ใช้ บริการเองให้ ดูก่อนว่าตอนที่คนอื่นไปตัด ผมมาแล้วเป็นไง เออนี่มันคือวิธีที่ถูกต้องเข้าใจไหม
Get it?
เฮ้ย คือตอนเนี้ย
All right, don't worry about it.
เดี๋ยวมันจะขึ้นแผน 1 ถึง
Just photograph the trucks, and I'll tell you which one to
5
อ๋อ
hit.
แล้วเราให้เลือก
ใช่ ใช่
Once we've done that,
ว่าเราอ่ะจะไปโหวตกัน เล่นแผนไหน
we'll need to have the transponder programmed to...
อ๋อ
He's
แล้ว พยายามอย่า
been on the run for years, avoiding people,
พลาดอ่ะไม่งั้นมันจะ
พอดกู เลเวล 1
holed up somewhere in the middle of nowhere, near North Chumash.
กูสองพอส <laughs> ไหว แหละ
You go up there, you make nice,
ไม่แต่แปซิฟิกหนึ่ง มัน
and you bring the device back, and then I will brief you on the rest.
ค่อยๆ unlock
เออปาเราก็ไปทำผมกันเลยดีกว่าว่าไงอะทำปะ
What do you say? Not very much, I imagine.
ไม่หรอไม่อยากทำละ
หน้ากูเข้มมาก
เอ๊ะ
เอาผมกูคืนมา
ก็ดูบูนะ
พอสปรับขึ้นให้ hard หน่อยได้ปะ
เฮ้ยมันยากจริง
หาได้เหรอ
อ๋อเหรองั้นเอา
มันตายได้
normal งั้นเอา normal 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 พอละ
ไม่ใช่
โหมีความหมั่นใจว่ะ
ถ้าหาเหมือนจะไม่ให้ชีวิตมัน จะไม่ให้ชีวิตด้วยใช่ไหม
normal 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 พอ normal พอ ว้า
ว่า
เราเป็น decoy
อ๋อมี ตัวล่อหนึ่ง
กับ transporter transporter เป็นพอสไปแต่พวกเราเป็นตัวล่อ
ตัวล่อสาม
<laughs> แก๊งคนรอ
แล้วเอาชุดเดียวกันจริงใช่ไหม
ใช่
ชุดไหนดี
ชุดนี้ชอบชุดนี้ฉันชอบ
เชดี้เหรอ
เคดี้ดีกว่า เคดี้ ไม่เห็นหน้าซะเลยทีเนี้ยร้องไห้แล้ว
ผมเปลี่ยนหน้ากากได้ <laughs> ดีสับโอ้ย
ว้าย
มันถุงเท้าใส่หัวมา ว้าวหน้ากากเจสันว้ย
ว้ายแมนแมนจ้า
แก๊งดีคอย
โอ้ย
ผู้หญิงล้วน
ใช่
หญิงล้วนมาก
ก็คือเพลินกับแต่งชุดอยู่ตอนเนี้ย
ใช่แป๊บนึงแต่งชุดก่อน
เลยชุดเพลิน
ใช่ปิดหน้าแต่บล็อกตาคือเด่นออกมาจากเครื่อง <laughs> บล็อกตาเด่นมาก
เฮ้ยหัวร้อนว่ะ
เฮ้ยลุยเว้ยเอ้ยลุย
เอ๊ะถึงแล้ว
ไม่มีอะไรพี่มันเป็นแค่การแบบ ปรับมุมมอง
สปินมีไรราวไรราว
ใช่ใช่ใช่ นี่ไง
อยู่นะ
เราต้องขึ้นข้างหลังเหรอหรือข้างหน้าข้างหลังปะ
ใช่
โอ้ยดิ
ทำไมพุ่งไปถึงตรงนั้นน่ะ
รีบรีบรีบไปนิดนึงโอ้ย มาโอ้ยพี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเออไป
ข้างหลังเป็นแฮกเกอร์มากดูสิ
เรา เกต โอ้แล้วมืดแล้วดูยากด้วยนะ
เออ ชั่ว
ว้า
Okay, now take out the competition. The crew in the alley's gotta go before you swap across the equipment. They can't know which van the box is in.
ไหนยัง
โอ้ย
ออกมาให้ยิงเหรอ
ใช่ใช่
อ่ะ อ๋อตรงนี้มันเราก็ปีนขึ้นได้นี่
เก็บของ
ใช่มันปิดโอ้ยพี่บอยระวัง
ไม่เราก็ปีนขึ้นมาได้แต่ว่า
มาแล้วมาแล้ว
มันไปไม่ถึงไหน
ว้ายกลัวค่ะอย่าผ่านแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้
ระเบิดตัวเองเหรอ
ยพัด
โอ้ย
โอ้
ระเบิดตัวเองเหรอ
ย
โอ
คอมมิต้แต่ซูซายอีดอกเอ้ย
ย โอ้ยเอาใหม่โอ้ย
มันยัง อยู่ได้เกิดได้
Suicide Squad มาก
โอ้ย
โอ้ย
พลาดมาก
Suicide Squad มาก
กูว่าแล้ว ไม่กระเทยก็ใครเลยอีดอกต้องมีใครสักคนฆ่าตัวตายเนี่ย
น่าจะต้องวิ่งมาแอบ ไม่อ่ะมันอยู่ขวาข้างบน
มันน่าจะอยู่ในตึกหรือเปล่า
มันอยู่ในตึกพอส เอาข้างนอกอ่ะข้างนอกอ่ะระวัง
ว้าตกอ้อเออตกตก
อย่าตายด้วยด้วยอย่า
เดี๋ยวตาย
ตกมา
ตาย
ตกมาข้างหน้า
โอ้
โอ๊ยอีดอกคือโอ๊ยนี่มันภารกิจ
ย
อย่าโป๊ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าโป๊ะ
บอกตัวเองพอส
โอเค ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
รัดเข็มขัดด้วยนะคะทุกท่าน
Okay, now one of you is taking our van and bringing it to Paige. The
ไม้มีปืนเยอะอะไม้ไม่อยู่
เราควรยิงหรือไม่ควรยิงอ่ะดุย
alley, taking anyone who shows up on a
ข้างหลังเหรอ
ไม่พี่พลอยก็ มี
wild goose chase in the other van.
ลองกด B หน่อยพี่พลอย ลองกดยิงแล้ว B ค่ะยิงแล้ว
บีคือ
B ได้ปะเนี่ยมันจะ B ปิดกลับมาเห็นไหม
ได้ได้ได้
พยายามพยายามเล็งคนขับนะคน ขับ
Shit, backup's incoming.
ขับ
โอเค
ไม่แล้วกระจกก็ไม่มีกันนะ
เออใช่กระจกคือ
กระจกใส่บางๆมาก
ทุบแตกไปแล้ว มันตามมาไม่ทันแล้วอุ้ย
โอเคสวยสวยพี่สวย รอพอด
Okay, she's got the stuff.
ไว้แวนถึงแล้ว
Mission complete.
เย
Destroy เหรอ
้
ต้อง destroy เหรอ
โอ้ยพัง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 ต้องระเบิดรถพี่
แล้วไปทำไมวะ
ระเบิดรถระเบิด
แล้วไปไงวะ
ลงมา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 หลบหน่อย
รถ ด้วยด้วยเอาด้วยด้วย
แล้วทั้งหมดแล้ว ว้าว
ตื่นตาวะอีดอก เย้
โอ้ยเหนื่อย
โอ้ยกู
อันนี้คือไม่บูแล้วใช่ไหมภารกิจเนี่ย
นี่ขนาดไม่บูนะเนี่ย
โอ้ยมัน
ไม่บู
GTA มันบูทุกฉาก
ใช่
มันภารกิจละ20,000
เพราะว่า
อืม
อ่ะ
20,900อันต่ออัน
ใช่
Okay.
อ๋อโอเค
So, ready.
โอ๊ย
This should be pretty easy. I've kept it simple since you all seem
เอาพี่พลอย
เอาล่ะรถมาเชียวนะหลอนพวกเราเนี่ยพร้อมที่จะไปเอาผมแล้วใช่ไหม
pretty simple. In a good way, in
ผมสุดท้ายที่เก็บไว้ในตู้เซฟของ
a good way, in a good, straight ahead, low IQ kind of.
ธนาคารแหมไอ้พ่อค้าผมพวกเนี้ยเดี๋ยวนี้มันต้อง เก็บไว้ในตู้เซฟธนาคารอีกพวกบ้าแค่ผม
No, that's
ว้า
It's the new meds.
แต่ก็อย่างว่านะ อีกคนขโมยผมอ่ะมัน
Okay, armed robbery, here we go.
โดนจับไปแล้วถูกไหม
Whew.
เออผมเดี๋ยวนี้ มันก็เลยหา
Here it is.
ยาก
Keep it simple. You go in heavy, you go in well armed.
จะไปเอา ทั้งทีก็ต้องไปเอาจากธนาคารแล้วถ้าจะมีผมทั้งที ก็ต้องเป็นผมที่มีคุณภาพแบบลาพัน
Some of you will do crowd control. The vault team will go downstairs, blow the first vault door with the thermal charges.
เซลนี่ไงสามารถฮิว ได้ด้วยเป็นผมสี ทอง เออเข้ากับชุดของเจ้มาก
Then use the card to get into the network and open the second vault door.
ดัง นั้นถ้าอยากเอาจริงๆอะเรา ต้องมีแผนที่ดีที่จะเข้าไปธนาคารแล้ว ก็ไป เอาผมมาจากตู้เซฟด้วยกัน
And then look out! Because you'll have about 2 minutes
ยังอยากทำอยู่ปะเนี่ย
before every cop in town is waiting for you outside the bank.
คิดแล้วว่าคุ้มค่า ใช่ไหมกับการปล้น ครั้งยิ่งใหญ่ขนาดนี้เพื่อแค่ที่จะเอาผมมาให้เขาเนี่ยฮะ
So you move fast. You get on the bikes, you split,
คุ้มแล้วเห รอที่จะต้องเอาชีวิตไปเสี่ยง
and we meet at the rendezvous point, okay?
แต่ถ้าคิดว่าคุ้มแล้วอะ
Good luck, people.
ไปเด้
Nothing can go wrong. It's
เหนื่อยจังเลยทำไมคนชอบมาขอร้องให้ทำอะไร
all good.
บ้าๆบอๆทุกวัน
I'm all good. Huh.
โชคดีแล้วกัน
มีคนบอกว่าชอบบททิปของพี่พลอยมาก
ว้า
<laughs>
ไม่ใช่แค่เธอจ้ะฉันก็ชอบ
อ๋อในมันแบ่งได้ใช่ไหมว่าคัดกี่คนกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่
โอ้ย
วายเท่าๆกันจ้ะ
อืม
ไม่เท่าจ้ะเพราะว่านี่ลงทุนจ้ะ
ไม่ได้
ใช่ยังไง set up คอย100,000
ฉันจะขอ 200,000
เฮ้ย พี่โกงไปเปล่านั่นน่ะดูดิ
ขี้โกงอ่ะไม่งั้นไม่ทำนะ
500,000 เลยอ่ะ
ไม่งั้นไม่ทำนะ
ต้องเพิ่มเลยนะ
ไปเปล่า
เอามา200,000เว้ย
คนละ200,000เนี่ยแล้วที่เหลือเธอก็เอาไป
เอาละฆ่ากันแน่ไม่ต้องห่วง
เออเดี๋ยวเอา
เออเอาไป
เออ
มันจะมา150,000กูไม่เล่นจ้ะ
ค่าสถาน ค่าสถานที่ค่าเช่า
กด ready ยังไงอะ
เออ อีพอสปรับกูเหลือ50,000อีควาย กูเห็นนะอีสัตว์
กด ready ยังไงอะพอส
เรือ
อุ้ยถึงแล้วอุ้ยตื่นเต้น
อันนี้คือเข้าปุ๊บนี่คือจัดเลยนะ
ไม่เป็นไร
อือหือ
ใส่หน้ากากก่อน
ว้า ตื่นเต้นจังเลย
เราต้องเข้าไปแบบคนอ๋อนี่ไง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือปืนแล้วนะ
เอา
ต้นแรงจัด
วายน่าจะจริงจังมาก
เฮ้ย ภารกิจใหญ่
วาย
Go, go! We need crowd control managing hostages,
มา
เราต้อง manage
demolitions and hacker putting
ซีคี
hostage
down guards. Again, try not to kill the hostages.
ยิงขู่ให้กลัว ยิงกราดไปเลย ไม่ต้องยิงคนก็ได้พี่พลอยยิงแค่ยิงให้มันล้ม
ลุยลุยลุยพอสลุย
ให้เป็นคน
เกตสังเกตจุดแดงเอา
Guards are down? Okay, demolitions, blow the first gate. Charges are on a timer. Keep that in mind. Remember, the gates you're going through are a special alloy. Only the thermal charges you got from the convoy will work on them.
อุ้ยใครตดนะ
Stay in control. If they think you're weak, they might
มีคนตด
สังเกต
ใกล้ใกล้ไป
try something.
จุดแดง
ไหมอ่ะ
วายใครยิงมา
ไม่ไม่ชิงพื้น
Demolitions is through the first gate.
พอ สมา
Crowd control, get behind there and get your guns in the tellers. Now, there's a second gate that'll get
เข้าไปเลยใช่ป่ะ
Get behind the trailer สักอย่างอ่ะ
you access to the lower level. Blow it!
อะไรคือ trailer
กำลังสุด
Movies.
ยิงโคมไฟยิงโคมไฟ
อย่าร้องอย่าร้องนะ
เฮ้ยพอสพอสพอส
ไปข้างในข้างใน
Hacker, you're up. We've repackaged that other crew's
คือใครอ่ะ
โอเค
โอเคโอเค
hardware.
ข้างล่างเหรอ
โอเค
Plug it into the access
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
ไม่แต่
panel and get into
เรียบร้อย
นี่จุดนี้เหมือนกัน
the bank network. If you don't control the crowd or you have to pop someone, this thing's gonna get a whole lot more
เฮ้ยมี คนมาประตูหน้า
ข้างบนไปยิงข้างบนไปยิงผมแฮกอยู่
difficult.
ขโมยต้องลงไปเหรอ
ฉันยังทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ไว้ด้วยคุมข้างล่างด้วยคุมข้างล่าง
ก็ลงมาข้างล่าง
แฮะ
พอแท็กอยู่โอเค
เฮ้ยเฮ้ยมีคนกด
ไว้ ยิงมันดิยิงมันทิ้งดิ
เอาแล้ว
เวทวัดดูสิเออ
มึงใช่ไหม
เวทโอเคเราต้องรอ
เรดเรดไลท์ กรีดสักกรีดอีก
ลิสกี้ลิสกี้วิกกี้วิกกี้ดิซีซีอีเมอร์เจนซี่
เออ อย่าหยุดกรีด
เปิดแล้วเปิดแล้วแคมวัน
เสียงดังมาจากข้างล่าง
Demolitions, use the remaining thermal explosives on the titanium gates in the vault.
ไม้ระเบิดประตู ข้างบนยิงคุมไว้
เฮ้ยมีคนมาข้างบนอ่ะ
พอเรียบร้อย
แคปเดอะแคช
ว้าว
โอ้ยเหลืออีกนิดนึงโอเคมามามา
เอาไปให้เยอะที่สุด
มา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 
ว้าวโกยตัง
โกยตังจ้ะ
เราต้องเข้าไปด้วยเปล่า โอเค
ไม่เดี๋ยวมันจะเอาใส่
โอเค
ไอ้นั่นมา โหห้าดาวเลยอ่ะ
รีบกดให้ได้เยอะที่สุดเร็ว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 
หนูเก็บทุกเม็ดทุกเม็ด ทุกเม็ด
เราจะต้องรวย เราจะรวยกันแล้ว
โอเค
ข้างบนคุมไว้
ไป
เราจะรวยต้องให้ได้ล้านหนึ่ง
Okay, now regroup back on the main floor.
Regroup
ไปไป
main floor ลงมาลงมา
ต้องหนีด้วย
มอไซค์
มอเตอร์ไซค์
ได้ และอีนี่คือยากมากบอกไทย
ชิบหายเอ้ยกูจะหนีได้ไหมเนี่ย
ประตูหน้าเนี่ยนะ
โอ้โห
น่าจะอีกประตูปะ
วาย
ว้า หน้าก็คือแบบว่าไปไปดีกว่า
เออ อ้าว
เอาจริง
ไอ้น่าจะมีทางเดียว
ออกด้านหลังว้าย
โอ้โห
Cops have cleared all vehicles near the bank.
โอ้ยเงิน
You're making a run for those
ต้องยิงเหรอ
เงิน
bikes. I'll take you on the best route, trying to keep you away from as many cops as I can.
เงินลดลง เงินลดลง
ใช่เพราะว่าเป็น damage ลงไป go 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 ยิงไปด้วยใช่ไหมหรือยังไง
I need you to stay together.
มีด้วย
โอ้ยโดนยิงโดนยิง
Bank, take a left down Vinewood Boulevard and duck down the alley to the right. If you let the cops hit you, you're gonna lose cash.
โอ้ย
ไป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 
ไปเลยเหรอ
Not mine.
โอเคตายตายตาย
อุ้ยฝั่งโน้น
ฝั่งนู้นไม่เห็นไม่เห็นนิดนึง
ข้างในสามคน ข้างในสามคน
มาข้างหน้าด้วย
ไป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 ออกขวาออกขวา
โอ้ย
โหเพียบ
โอ้ยเยอะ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 
บาซูก้ายิงได้ไหม โอ้
โอ้ย
ไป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 
ไอ้บวกบวกนี่คืออะไรพยาบาลเหรออ๋อไม่มีกล่องเลือด
พี่บอยพี่บอยพี่บอยมานำหน่อย พี่บอยระวังขวาขวาขวา
All right, now you're going across the road to
ว้า
รถ
ย ยิงบาหน่อยยิงบายิงบายิงบาแล้วนู้นยิงบาแล้วนู้น
รถถัง แฮ
มีฮอมีฮอ
ฮอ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 
บนข้างบน พอหน่อยวะ
ข้างบนใช่ข้างบน
โอ้ยมันลดระดับไปแล้ว
ลงมาแล้วหมดละโอเคไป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 
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ข้างหน้ามีข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ตามมาเลือดเต็ม
อ๋อโอเค ว้า
ว้าย
Now, make a play for the bikes so they're
โอ้ ใช่แล้วเราก็ต้องขี่มอเตอร์
นั่นนั่น ข้าง
รถอยู่ข้างหน้ารถอยู่ข้างหน้า
หลังข้างหลัง
We've left some body armor by the bikes if you need it.
ไซค์ จำได้แล้ว
ข้างหลังข้างหลังมาคน หนึ่ง
People, grab and go!
แฮ
ไว้รถยิง
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โอ้ยห้าดาวไก่ย่าง
ใช่
มาทางนี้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 
ต้อง
Use the bikes to get away from the cops and to get
นี่ไง
ทำไมเงินมันลดเยอะ
upstate.
รถที่เรา
จังเลยวะ
Let's go
รถที่เรามาจอดตรงนั้น
Let's go
มา
There's a route coming to your GPS now. It'll take you off-road, away from the
มา
อุ้ยทีมเรามันปัง
แกงแวนไปไงดีอะ
boat. Stay together,
ไปทางไหนอะ
อันเนี้ยคือ
go a different way if you want,
ขึ้น แล้ว
ที่สุด
this'll be the safest
ไว้
อุ้ยบอยแป๊บนึง
route.
แยกกันไปเลยนะใครไปได้ไปเลยนะ
There's nothing good behind you.
ไปแล้วครับ
จะลุกไป just go
You get away from the cops.
เออ ขับไปอีเวนก่อนนะ
ใช่ไม่เด่นไม่ดังจะหลังไป
ว้าย
ไม่ ว้าวตำรวจ
โอ้ย
พี่บอส
ไปแล้วว้าย
โอ้แล้วตำรวจเยอะมาก
เยอะมาก
ตำรวจเยอะมากตำรวจดักทุกทาง
CEO of
เกิดอะไรขึ้นกับพี่บอสอะตะกี้เนี้ย
ต้องออก ต้องออกถนนแบบลูกรังแล้วล่ะ
ใช่ต้องออกลูกรังไปเลย
กำลังจะไปบรรจบกับใครสักคน
ขึ้นเขาลงห้วยมาก
อ้าวเมมิมาตอนไหน
โอ้โหบนถนนนี่คือตำรวจแบบ
ใช่ ไว้คันที่รถไปแล้วว้ายว้ายกูตกจากรถเย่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 รถอยู่ไหน รถหายรถหายรถหายรถ
โอ้ย
อู้
หายรถหาย
มันปาดแบบนี้เลยเหรอ
ไม่
โอ้ยตายเลย
โดนยิง
รถหายรถหาย
โดนยิง โดนยิงโดน
รถดูหายรถดูหายเหลือแล้วไฟแช็กรถดูหาย
เลือด
มีหายเยอะมาก รถหาย
แล้ว อีกแล้ว
เออ
อ้าว แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
โอ้ย
รถโอ้ยรถกลับมาแล้วโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษรถมันหายไปเลยอ่ะ
อยากดูว่ารถไถยัง
อีดอกปลดดีมากอีดอกเลยหารถไม่เจอ
เฮ้ยอยากดูรถไถไปยัง
รถหายไปเลย
รถหาย
หายไปกับพุ่มหญ้าเลยอีดอกเอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยฮอ ระวังฮอนะ
หาทางเข้าถนนหลักไม่เจอตอนนี้ เจอแต่ตำรวจ โอ๊ย
โอ้ยฉันเห็น
ว้ายตำรวจเต็มทางเลย
ว้าย
ตำรวจดักอยู่ตรงนี้ โอเค นี่ทางเข้าระวังนะมีตำรวจสองคันดักอยู่นะ ทางเข้าอุโมงค์อ่ะทะลุมาเลย โอ้โห
เมื่อไหร่จะถึงวะทำไมมันไกลจัง
นี่ไกลมากนี่ขึ้นเขาแล้วอ่ะ
ใช่ขึ้นเขาลงห้วยไม่ต้องกลัวด้วยแหละ
เฮลิคอปเตอร์อีกเอา
มันล็อกขึ้นไปไม่ได้ แต่ตอนนี้ตำรวจเป็นขบวนเลยอ่ะ โอ้ยโอ้โห โอ้หน้าขึ้นมาเลยว่ะโอ้ตำรวจเป็นกองเลย
ว้าย
โอ้ตำรวจนะอุโมงค์โอ้ย
ใช่ตำรวจหน้าอุโมงค์ทะลุเลย
ทะลุเลยทะลุเลย
แล้วตำรวจที่สะพานทำไงอ่ะ
ทะลุไปเลยพี่ทะลุเลยทะลุไปเลย
ตั้งหัวมันเหรอ
ใช่
มันเยอะมากเลยนะ
แค่เล็งให้ช่องแคบตอนนั้นเข้าให้ได้
แล้วก็ชนหินตายอยู่ตรงนี้
อย่า
ไม่ตกสะพานต่อหน้าเรา
ตกสะพานระวังสะพานนะข้างหน้าพี่ตกได้นะ เออ โอเค
ถ้าตกตรงนี้นี่คือพีคเลยนะ
ไม่ตกต่อหน้าเราไปเลย
ทำไงนะ
คือเรือไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
เราต้องพาราชูตลงไปที่เรือนั้น
แล้วเราไม่มีพาราชูตทำไงอ่ะ
รู้สึกจะมีเลยนะ
แล้วกดอะไรอะบอส
เอาลองดิ
โดดได้เลยเธอเหมือนเอเปกไง
ไม่ใช่
ไม่รู้ปุ่มกดจะกระโดด
ปุ่มกดกระโดดอะอันไหน นี่ไงกดได้คลิกเมาส์
ไหน
ตาย
อีกระเทย
โอ้ย
คลิกเมาส์ค้างคลิกเมาส์ค้าง
ใครเป็นกระเทย
คนเป็นกระเทย
ใครไม่มี
ไม่มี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 
โอ้ยปวดหัว
ไม่มีไม่มีไม่มี
อุ้ยนี่มันทางจักรยานวิบาก
ใช่เนี่ยออฟโรดมากเนี่ย
อีกนิดนึงก็คือจะวิ่งไปแล้วนะ
โอเครอด
เสียง
ได้
ว้าย
เสียงเหมือนจะสิ้นใจแต่ว่ายังรอดนะ
ยังรอด
กราฟพีคกับไม่
ออกไม่ได้เหรอ
พี่พลอยขับ
อ้าว
พี่พลอยคนขับแล้ว
โอ๊ยตัดละโอ๊ยถึงเรือแล้ว
อยู่ในตรงไง
ลง
ไปค่ะ ไปค่ะ มา โอ้ย นี่ฉันไม่อยากขับแล้วมันเหลือตายศูนย์แล้วอ่ะ กลัวแล้วเนี่ย
โอ้ย
ถ้าเริ่มใหม่อีกนะพอวันนี้พออีดอก
หมดเย็ด
อย่าไหว้แหละไหว้แหละไหว้แหละ ไหว้แหละ
เฮ้ยเขาเข้าถนนแล้วเขาเข้าถนนแล้ว เขาเข้าถนนแล้ว
อย่าขับมอเตอร์ไซค์ลงน้ำนะ
เยอรมันไป
มันข้างในแล้วก็จุดไฟ
ออกทะเลกว้างใหญ่
ผมไปลงฝั่งนู้นดีกว่า
ผ่านยัง
เฮ้ยอ่าน section แล้ว
transaction pending แล้วโอนตังมา ได้เท่าไหร่เนี่ย
เหนื่อยมาก
อีดอกเออ
ไหนดูสิ ได้วิกหรือยัง
สวยมากเว้ยเลย มีแต่ไรเฟิล
Oh, my friend.
มีคนมาแล้ว
หมดแรงเอาไปข้างไม่ไหว
หมดแรงจริงๆพี่
You did it.
เก่งมากเพื่อน
I know.
อ่ะไม่ตบมือกับกู
Much, but
หนึ่ง quest
you, oh, you.
ผมยังหายตลอดไป
Just a bunch of creepy and embarrassed. Okay, the money here and here
ไม่เจอแต่ไรเฟิล
and
ว้าว
here
เออได้เงินแล้ว
ไหน
here.
เนี่ยเขาละโอนเข้าบัญชีทุกคนแล้ว เย้
Take care. Okay.
พร้อมเพย์
โอ้โห
ไว้ มันก็ได้ล้านหนึ่งนี่
นี่ไงมันเที่ยวหายไปเลย
ได้จริงๆ140,000อีดอก
โอ้ได้100,000ก็คือโอเค
100,000โอ้ย
เหลือ200,000
เฮ้ยได้นี่ไง
ก็ทำโบนัสด้วย
อ๋อได้ first time
ใช่ Heist แรก
มีตังค์เปลี่ยนชุดแล้วโอ้ย
ของชีวิต
อุ้ยเขาก็ยังให้มา200,000กว่านี่
อันนี้คือ Heist ครั้งแรกก็คือได้เพิ่มอีก
ใช่เขาให้มาอีก100,000พี่
เกือบ300,000นะโอ้ ตั้งตัว
ตั้งตัวมาก
เหนื่อย
โอ้ตาบอด
เหนื่อยมาก
แต่สนุก
ทีมเรามันปังว่ะ
โอ้สนุกอ่ะ
โอ้ยภาพนี้เก๋มากจากนี้เก๋มากชอบชอบ
เท่ว่ะ
อันนี้เท่นี่เท่ชอบชอบเดี๋ยวเอาไปทำปกเลยเนี่ยโอ้โหเป็นชิป never die มาก
แล้วก็ตบบาดแต่ด้วย
แล้วไม่ได้แค่แต่ละคนอีดอก
ไว้จะได้ผมคืนแล้วผมจะคืนมาแล้วเจ๊
และนี่ก็คือ
ไว้ดูหน่อยจมดินโอเค
เออ
โอ้ยเหนื่อยมากอีดอก
และนี่ก็คือ chapter ประวัติการได้ผมคืนมา
แต่เล่นกันเอง
แล้วเขาคุยกันนะในเกม
ว้าย
ยังไงร้านพี่ออน
โอ้ยอย่า จะตาย
เอมาก
อุ้ยไม่ตาย
เหี้ย
ตายเลย
เขาก็จะเกิดแถวนี้แหละ หรือไม่เกิดไกลไปแล้ว
เลือดอาบ
สวยอะไร
อ๋อเกิดแถวนี้
เลือดอาบเลย